สวัสดี
เมื่อวานติดเทรนด์ไปเลยสำหรับน้องมาร้องเพลงปล่อยภาพออกมาข้างหลังเนาะ
อ๋อใช่ครับ
อะไรนะครับผม
ชวนน้องมาร้องเพลง
อ๋ออยู่นำมาร้องเพลงครับผม
เออเพลง
ครับผมก็ รอติดตามเพราะว่าวันนี้จะปล่อย teaser แล้วครับผมใน
ใช
MV แล้วก็เราพวกเราเนี่ย
่
cover เพลงพูดทำไมของพี่ตู่ภพธรครับผมก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยครับ
ไม่ได้ร่วมงานพี่ตู่ครับเหมือนเอาเพลง
หมายถึงว่าเอาเพลงพี่ตู่มา
เขามาร้อง
เป็นยังไงบ้าง
ใช่เอามา rearrange ใหม่อะไรเงี้ยครับก็
เป็นเพลงที่พวกเราชอบอยู่แล้วมันติดหูแล้วก็มันมี groove ของตัวเองครับผมซึ่ง ในการ rearrange แล้วก็ใส่สไตล์ตัวเองเข้าไปด้วยครับ
ใช่ครับ
ได้ยินป่ะครับ ไม่ได้ยินใช่ไหมครับ
แล้วคือเราเรียนเลยออกมาเป็นแบบแนวใหม่แต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเป็นแนวอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับ
มันตื่นเต้นไหมคะพรุ่งนี้แล้วเนาะที่จะแบบ
ใช่ใช่ใช่ตื่นเต้นเพราะว่า มันเป็นโปรเจกต์ที่มันค่อนข้างนานแล้วครับแต่ว่าไม่ถ่ายสักทีไม่ทำสักทีเพราะว่าสถานการณ์อะไรอย่างนี้ด้วยครับผมแต่ว่ามันจะได้ปล่อยแล้วครับ <laughs> รอดูนะครับทุกคน
มันท้าทายขึ้นไหมคะเพราะว่าต้องเอาเพลงของพี่ตู่มาร้อง ก็เป็นเพลงฮิตด้วยเนาะเพลง
ใช่ใช่ผมว่ามันยากตรงที่ว่าสไตล์เพลงมันชัดแล้วก็เพลงที่คนจำได้อยู่แล้วอ่ะเราทำยังไงให้มันรู้สึกว่าเป็นสไตล์ของเราให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ ใช่ครับ
พอ TRINITY เหลือสามคนเราเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้
เราก็ต้องเดินหน้าทำงานต่อครับผมตอนนี้พวกเราก็ปล่อย
ใช่ครับ
full album มาครับผมก็ตอนนี้ปล่อยเพลงที่2มาแล้ว Nobody ครับเพลงต่อๆไปก็ต้องรอติดตามด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่ first full album
มันใจหาย
การทำงานมันยากขึ้นไหมคะเหลือสามคนเนี่ย
มันยากอยู่แล้วครับด้วยความที่แบบเราค่อนข้างจะมีส่วนร่วมเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่รับผม
ใช่ครับ ใช ต้องมีส่วนร่วมเยอะขึ้นมีการ input ในการทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบถ้าจะมีการซ้อมมากขึ้นด้วย
เพราะกับเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
ระหว่าง
ก็
ก็เหมือนมีเอาอันที่มีอยู่แล้วก็ก้าวต่อไปอะครับผม
ใช่ครับ
แล้วตอนที่พี่เขาอยู่เขาทำงานเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ตอนเจฟเขาอยู่กับเราเขาทำงานเป็นยังไงบ้าง
ก็สไตล์เขา <laughs> ก็ทำงานด้วยกันก็ปกติครับผม
ใช่
จริงๆมันใจหายไหมคะเหมือนแบบเพื่อนๆค่อยๆออกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่พอนายมาจนมาถึงตอนเนี้ย
ในเวลาเป็นโปรเจกต์ครับ
ไม่หมายถึงว่าแบบตอนแต่ก่อนเราเคยมีเพื่อนๆรวมกลุ่มกัน
อ๋อ
ครับ ผมว่าการเติบโตของคนเราบางอย่างก็ต้องตัดสินก็ต้องเคารพการตัดสินใจของ
ใช่
<laughs> ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาครับผมเพราะว่าบางทีทางเดินของเขาเราอาจจะไม่ตรงก็ได้แต่เป้าหมายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ละคนก็อาจจะมีแบบทางที่ถนัดแตกต่างกัน
ใช่ใช่ครับ
ได้อัปเดตกับพี่เขาบ้างไหมครับ
ไม่ค่อยได้คุยแล้ว
ไม่ค่อยได้คุยเลยน่าจะแบบต่างคนก็ต่างมีงานของตัวเองเราก็แบบมีงานด้วย
ใช่ใช่ใช่
พอตอนนี้เหลือสามคนแล้วงานเราเยอะขึ้นไหม
ผมว่ามันไม่ได้เยอะด้วยโควิดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
จริงหลังจากโปรเจกต์นี้ปล่อยแล้วหลังเรามี plan อะไรอีกในปีนี้
คอนเสิร์ตมีไหม
<laughs> ก็
ก็
คอนเสิร์ต
อยากให้มีครับผม
first full album อยากให้มีเหมือนกันครับคอนเสิร์ต
เพราะว่าเราปล่อย full album ไปก็รอครบก่อนแล้วเราค่อยปล่อยเป็นแบบ
ใช่ใช่
อาจจะมีคอนเสิร์ตอาจจะมีคือต้องรอดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งครับว่ามันเป็นยังไงทำได้หรือเปล่า
ใช่
แฟนๆก็ค่อนข้างคิดถึงเราเนาะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เจอ
ใช่ผมก็
เรา
กัน
คิดถึงแฟนๆเหมือนกัน
ก็คิดถึงแฟนๆเหมือนกัน
แต่จริงๆก็
คอนเสิร์ตก็คือปีนี้แน่นอนเนาะเพราะว่าเลื่อนมาหลายรอบเหมือนกัน
คาดว่าจะให้มีปีนี้
อยากให้มีครับอยากให้มีครับผมแต่ก็ผมก็ยังกลัวอยู่แบบพอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกลั่วเรื่อง
ใช
สถานการณ์ต่าง
ใช่ใช่ ใช่
งานโควิด
แล้วเรามีวิธีการแบบว่าพูดคุยกับแฟนคลับที่แบบว่ารอการกลับมาของเราอะไรเงี้ยรอผลงานของเรายังไงบ้าง
อะไรนะครับขอโทษครับ
เราคุยกับแฟนคลับยังไงบ้างอะไรที่แบบคนรอผลงานของเรา
จริงๆเราก็ปล่อยตาม Official ตลอดนะครับผมแล้วก็ล่าสุดเราจะมี fansign ครับเพิ่งประกาศผลคนได้ไป ก็ ใครที่โชคดีนะครับผมก็รอคุยกับพวกเราได้ส่วนคนที่ ไม่ได้ก็ไว้โอกาสหน้าไม่เป็นไรครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผม ครับขอบคุณมากครับ
หน่อยนะ